ตอนนี้สิพาไปเบิ่งไก่เด้อครับพี่น้อง ไก่อยู่บ้านทุ่ง บ้านทุ่งหนองคู ตอนนี้คือได้มาตากแดดพ่อ
ตัวนี้ไก่สิเริ่มทำโซ่ออกตี้แล้วครับ ไก่เรียกทำโซ่ออกตี้ก็ต้องกาดน้ำยามมื้อแลง กาดน้ำเอาแดดยามมื้อแลง ตอนบ่ายก็กาดแดด ไก่เริ่มทำเนื้อทำโตจะออกตี้แล้ว
ไก่เลี้ยนแสนบ่นี่
ไก่ ตีกันแสนครับ
เจ้าของฟาร์มไก่
สวัสดีครับ
<laughs>
สนใจกะทักมาเด้อสนใจอยากได้ไก่ตีไก่ชนเป็นพม่าครับเป็นพม่า เลี้ยงพม่า
มีทั้งน้อยทั้งใหญ่มีทั้งลูกเจี๊ยบ
หน่อยลูกไง มามาลูกมามามากินข้าวมา มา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  เร็ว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  ให้สัญญาณการกินข้าวกันในเวลามาลูกมามาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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  โอ้ยมาแล้ว ได้รับสัญญาณมาแล้ว มาเร็ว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  มาเร็ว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  มามามา
ตีกันนอกสังเวียนแล้วบัดนี้ มาเบิ่งไก่ ไก่บักโจน
เริ่มอิ่มแล้วบ่เข้ามาแล้วกินอิ่มแล้ว
มันแต่รุ่นน้อยๆรุ่นผู้บ่าวตัวนี้
อาจจะรุ่นกำลัง หน่อยๆรุ่นใหญ่ๆกับบ่ย่างแล้ว
รุ่นผู้บ่าว
เดี๋ยวจะเลี้ยงที่อยู่2 โต3 โต เอาไปหมด บ่ย่าง มาเร็วลูกมาเร็ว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  เข้ามาเข้ามาเข้ามาผมข้างนอกผมบอกเข้ามา กินอิ่มเลย
บรรยากาศยามแลงๆประมาณ6 โมงเย็น
บรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าจังซี่เราเลี้ยงไก่อยู่ตรงไฮ่ตรงหน้า คำ กินอิ่มของเขาก็ไปเขามาเลย
เอาเบิ่งเด้อครับเด้ออยู่ที่ฟาร์มเทพนำโชค โอ้ยตื่นยังล่ะ เอาตื่นยัง สำหรับผู้ใดอยากได้เด้อครับเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลบ่ได้อยู่ไกลๆแวะมาเบิ่งได้ครับ เทพนำโชคครับ ไก่ตีไก่ชน อยู่ที่บ้านหนองคูหมู่7อำเภอบึงบูร หน่วยอย่าตีกันแม่